ครับสวัสดีครับ <coughs> ขออภัย เพื่อนสมาชิก วันนี้มาแล้วครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่ 16 พฤษภา ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ก่อนจะ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นคล้ายๆสูตรตลอดชีพเหมือนกันนะครับ เพิ่งแก้ไขคำนวณแก้ไขคำนวณตัวเลขใหม่ ที่มันไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าทำย้อนหลังไป7งวด8งวด10งวดมันก็ถูกตลอดไม่เคยผิดพลาดเลย พอคำนวณจากสถิติ ว่างวดที่16พฤษภามันจะเข้าไหม เรามาช่วยกันคิดกันแล้วกัน ว่าหลักหน่วยน่าจะมาตัวไหนอะไรยังไง ก็มาดู3ตัวไปก่อนนะเดี๋ยว ถ้าว่างๆเดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีก นี่คือแคปสูตรหน้าจอแคปหน้าจอแคปสูตรไว้ เพื่อจะได้ดูเป็นแนวทาง ก่อนจะไปดูสูตร3ตัว ท้ายที่1ก็มาดูคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ ครับคำเตือนตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขคือความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นว่าจะมาในงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะครับจากช่องเวียงแก่น Channel ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับนะ คือเป็นการคำนวณจากสถิติความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น มาดูสูตรตัวนี้ คล้ายๆเป็นสูตรตลอดชีพก็ว่าได้ บางทีเราไปดู สำนักอื่น โอ้โหสุดยอดเลย ทำย้อนหลัง7งวด8งวด9งวด ชุดเดียวอะ หลักร้อย1ตัวหลักสิบ1ตัวหลักหน่วย1ตัวกันนั้นโอ้โหดูคนเข้าไปดู1วัน2วัน 3-4 หมื่นคน 50,000 คน อ๋อเราก็เข้าไปดูแล้วก็อีกคนนึงนะ แก่น Channel ก็อีกคนเข้าไปดู มันน้อยชุดดีเข้าไปดูดูเจอจะได้ไหม เราก็อุตส่าห์ทุ่มนั่นแหละอุตส่าห์ทุ่มไปเต็มที่เลย ไม่เข้าสักตัวเลย มันเป็นการคิดคำนวณจากสถิติมันต้องเข้าเป๊ะๆอยู่แล้ว เวียงแก่น Channel ก็ทำอย่างนั้นแหละ ความน่าจะเป็นไปได้ดู ว่าความบ่อยในการออกแต่ละหลักแต่ละหน่วย นะครับอ่ะเนี่ยแคปสูตรเข้าไว้นะครับ คำเตือนก็ดูไปแล้วอ่ะต่อไปก็มาดู3ตัวเลยดีกว่า หมดแล้ว3ตัวมันเข้าโต๊ะนะเข้าโต๊ะทั้ง2ชุดก็ถือว่าผิดนะครับแต่ดูเพื่อ พิจารณา หมดที่แล้วมันเข้า โต๊ะนะก็ถือว่าผิดนะครับแต่ดูให้ เพื่อพิจารณาเฉยๆหมดแล้วเลขออก906จาก906ก็มาออก019 019หลักร้อยศูนย์ไม่มีนะครับ หลักสิบหนึ่งก็ไม่มีนะครับมันมีหลักหน่วย มีหลักหน่วยถูกแต่เข้าแต่หลักหน่วย คือเลข9แต่มันไปเข้าสู่901มันไปเข้าโต๊ด แล้วก็109เนี่ย901 109ไปเข้าโต๊ด2ชุดเข้าโต๊ด2ชุดก็ถือว่าผิดนะครับ ก็ถือว่าผิดคือถือว่าไม่ถูกดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่งวดนี้งวด16เนี่ย เราก็ดูที่สูตรเมื่อกี้ เนี่ย019งวดเดียวนะ0 0หลักร้อยจะมี1 7 4 8เลข1หลัก10ก็จะมี5109 519 9ก็จะมี1652ก็คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้ นี่ หลักร้อย1748หลักร้อย1748หลักสิบมัน15109ก็คือ5109หลักหน่วย1652งวดที่จะมา1652ตัวนี้ ทีนี้ก็มาลองจับคู่ดู แคปได้แคปไว้แคปสูตรไว้ โอ้ แมลงลงคอไฟอยู่ใกล้ไฟ อ้าวมาดูเลยทีนี้มาดูเลย งวดวันที่16พฤษภาคม663ท้ายที่1หลักร้อย จากเลข0หลักร้อยงวดก่อน019หลักร้อยก็ได้178 1748หลัก10ได้5109หลักหน่วยได้1652ดู ทางช่องหลักหน่วย เอาทุกตัวเลย จากเลข9คือ2แต้มเป็น11ลง3แต้มก็เป็น6ลง4แต้มก็เป็น5ขึ้น3แต้มก็เป็น2 12หลัก10น่าจะมาเลข5กับเลข9เลข1มาแล้วเลข0ไม่น่าจะมา ในความชอบ ของส่วนตัวของทางช่อง หลักร้อย 1 1ก็ไม่น่าจะมา น่าจะมา7กับ8ก็จับคู่กันก็จะได้51 56 55 52 51 56 55 52อันนี้ก็ตามนี้ ทำเป็น2ชุด ชุดนี้ ก็อุ้ยเดี๋ยวขอไป กล้องล้ม ชุดนี้ก็เอาหลักร้อยเขาใส่ เอา7หลักร้อยเขาใส่751 756 755 752ทีนี้ก็เหมือนกัน91 96 95 92ก็เอาหลักร้อยเข้าใส่2ชุด ตัวนี้ ก็เอาหลักร้อยเข้าใส่เลข8ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละ คือเปลี่ยนหลักร้อยแค่นั้น จาก7มาเป็น8ก็คือตัวนี้851 856 855 852 891 896 895 892มีอยู่แค่นี้ เอาไว้ดู3ตัวแค่นี้ก่อนดูเพื่อเป็นแนวทางครับ ว่ามันจะออกหรือเปล่า ความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น งวดที่แล้วมันเข้า งวดที่แล้ว3ตัวไม่เข้าไปเข้า2ตัวล่างนะครับของตัวล่างเราคำนวณ2ตัวล่างหมดแล้ว71แล้วเราคำนวณหลักหน่วยผิดไปแต่มันก็เข้านะครับ65 เมื่อที่แล้วออก71เราเอา รหัสคงที่เข้าใส่เลข2เป็น271บวกได้347ถึงจะลงเลข5พอลงเลข5ปุ๊บอันนี้หลัก10อันนี้หลัก10หลัก10เลขสับเลข10มี5ตัวหลักหน่วยมีตัวหนึ่ง พอจับคู่ปุ๊บก็จะได้อยู่5ชุด พอดีมันเข้า65พอดี แต่ล่างวันนี้ยังไม่ได้ทำให้ เราสักพักก่อน น่าจะทำกลางวัน ช่วงเช้าๆหน่อยเพราะว่า ช่วงตอนเย็นนี่แมลงเยอะ เข้าหัวมั่ง ลงใส่หัวมั่งอะไรมั่ง เอากี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้เข้า10 นาที ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ กดติดตามขอบคุณจริงๆท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะ ทำ2ตัวล่างให้ดู ผมทำไว้หรือเปล่าเนี่ย <coughs> ถ้าทำไว้ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ดูเลย จะทำให้ดูเลย น่าจะมีแล้วนะ น่าจะมีแล้วล่ะบน